สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาต่อกันเลยนะครับ ใน ลักษณะของการบันทึกบัญชีโดยผ่านตัวแทน นะครับ ทั้งต้องการอยากรู้กำไรและไม่ต้องการอยากรู้กำไรของสำนักงานใหญ่นะครับ วันนี้นะฮะจากตัวอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ เราจะ มาลองบันทึกบัญชีกันดูว่าถ้าลักษณะต้องการอยากรู้กำไรเป็นอย่างไร ไม่ต้องการอยากรู้กำไรเป็นอย่างไรนะครับ บริษัทนี้ชื่อว่าบริษัท ไทยรุ่งเรืองนะชื่อบริษัทไทยรุ่งเรืองจำกัดนะครับ มีรายการค้านะเกี่ยวกับ การผ่าการขายโดยผ่านตัวแทนดังนี้นะครับก็บอกวันที่หนึ่งเห็นไหมฮะวันที่หนึ่งสำนักงานใหญ่ส่งสินค้าราคาทุน ห้าหมื่น บาท ให้ตัวแทนจำหน่ายเพื่อเป็นสินค้าตัวอย่างนะเพื่อเป็นสินค้าตัวอย่างเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะฮะ นะครับการบันทึกบัญชีลักษณะของสินค้าตัวอย่างเนี่ยนะ เป็นการบันทึกในลักษณะของสินค้าสิ้นเปลืองนะฮะนะครับหรือลักษณะของวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการบันทึกบัญชีนะเป็นอย่างไรดูนะครับ ในการบันทึกบัญชีเมื่อตอนที่สำนักงานใหญ่ส่งสินค้าให้ตัวแทนจำหน่ายนะครับ ถ้าต้องการอยากรู้กำไรนะก็เดบิตสินค้าตัวอย่าง นะและตัวแทนที่ไหนบอกด้วยนะตัวแทนที่ไหนนะระบุลงไปด้วยนะครับ ให้ชัดเจน นะว่าตัวแทนเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ ตรงนี้นะระบุให้ชัดนะว่าตัวแทนสิงห์บุรี ตัวแทนลพบุรี ตัวแทนที่ไหนระบุให้ชัดนะครับ แล้วเครดิตสินค้าตัวอย่างส่งให้ตัวแทน เครดิตสินค้าตัวอย่างส่งให้ตัวแทน ถ้าลักษณะแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเป็นการบันทึกบัญชีแบบ periodic นะครับนะ periodic ถ้าเป็น perpetual เนี่ยจะมีแต่คำว่าเครดิตสินค้าเฉยๆนะฮะเครดิตสินค้านะจะเป็น ของ perpetual นะครับนะแต่ถ้ามีการ ยาวไปอย่างเงี้ยนะสินค้าส่งไปให้ตัวแทนจำหน่ายอย่างเงี้ยแสดงว่าเป็น periodic นั่นเองนะครับ ส่วนไม่ต้องการอยากรู้กำไรนะนะไม่ต้องการอยากรู้กำไรก็ ต้องบันทึกเหมือนกันนะว่าสินค้าตัวอย่างเนี้ยส่งให้ตัวแทนที่ไหนนะครับนะสินค้าตัวอย่างส่งให้ตัวแทนที่ไหน เพราะอะไรครับ เพราะว่าจะได้ง่ายต่อการตรวจสอบว่าสินค้าตัวอย่างเนี่ยนะฮะที่ที่หายไปเนี่ยไปอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ แล้วเครดิตสินค้าส่งไปให้ตัวแทนจำหน่ายนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ ตรงนี้เป็น periodic นะครับ ถ้าเป็น perpetual ก็จะมีแต่คำว่าสินค้าเฉยๆนะครับ ต่อมาครับนะฮะในรายการที่สองก็บอกว่าสำนักงานใหญ่เนี่ยส่งเงินทุนหมุนเวียนนะ สองหมื่น บาทนะให้ตัวแทนไว้ใช้จ่ายเกี่ยวกับการขายสินค้านะครับสำนักงานใหญ่ส่งเงินทุนหมุนเวียนไปนะครับ บันทึกบัญชีอย่างไรนะฮะ เดบิตเงินทุนหมุนเวียนระบุนะฮะตัวแทนตัวแทนที่ไหนอย่าลืมนะฮะระบุไปด้วยนะตัวแทนชื่ออะไรนะครับ สองหมื่น บาทนะเครดิตเงินสดนะครับส่วนไม่ต้องการอยากรู้กำไรก็ต้องลงเหมือนกันนะฮะต้องลงเหมือนกันก็คือเดบิตเงินทุนหมุนเวียนตัวแทนที่ไหนบอกด้วยนะและเครดิตเงินสดถามว่าทำไมต้องระบุคำตอบว่าก็ต้องการอยากรู้ว่าเงินที่หายไปเนี่ยนะไปอยู่กับใครอยู่กับตัวแทนคนไหนถ้าไม่ระบุตรงนี้ไว้เนี่ยมันจะถือว่าเป็นการทุจริตนั่นเองนะฮะเพราะว่าไม่สามารถตอบได้ว่าเงินเนี่ยไปอยู่กับใคร นะไม่สามารถเช็คได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าส่งเงินไปให้ตัวแทนคนไหนก็ต้องระบุไม่ต้องการอยากรู้กำไรหรือต้องการอยากรู้กำไรก็ต้องระบุเหมือนกันนะทำเหมือนกันเลยเห็นไหมฮะสองอย่างนะครับ ต่อมารายการที่สามเขาบอกว่าตัวแทนจำหน่ายส่งใบสั่งซื้อนะมูลค่า สองแสน บาทนะใบสั่งซื้อนะใบสั่งซื้อ นะไปยังสำนักงานใหญ่ นะแสดงว่าตรงนี้คำว่าใบสั่งซื้อแปลว่ายังไม่ได้จ่ายตังค์นะครับเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย สองแสน บาทเนี่ยสำนักงานใหญ่จะไปเดบิตเงินสดไม่ได้นะเพราะยังไม่ได้จ่ายตังค์นะดูซิเขาทำอย่างไรนะครับ เขาจะเดบิตลูกหนี้ตัวแทนที่ไหนระบุไปนะฮะถ้าต้องการอยากรู้กำไรแล้วเครดิตขายโดยผ่านตัวแทนเพราะเขาจะได้รู้ว่าลูกหนี้เป็นของตัวแทนคนไหนนะรายได้ตัวนี้เป็นของตัวแทนคนไหนระบุให้ชัดนะครับนะแต่ถ้าไม่ต้องการอยากรู้กำไรก็ไม่เป็นไรนะเดบิตลูกหนี้เครดิตขายถามว่าทำไมครับก็อย่างไรก็แล้วแต่ทั้งลูกหนี้ทั้งรายได้ตัวนี้เป็นของสำนักงานใหญ่อยู่แล้วนะไม่ต้องระบุก็ได้นะแต่ตัวนี้ต้องระบุเพราะอยากรู้กำไรของตัวแทนนะจะได้รู้ว่าลูกหนี้ของคนไหน รายได้เป็นของตัวแทนคนไหนนะครับให้ชัดเจนนะครับ ต่อมานะครับรายการที่สี่ก็บอกว่าตัวแทนเนี่ยได้แจ้งค่าใช้จ่ายนะครับ เพื่อขอเบิกเงินชดเชยนะครับนะก็มีค่าใช้จ่ายสำนักงาน เก้าพัน ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด ห้าพัน แต่เขาบอกไงครับก็บอกว่าค่าใช้จ่ายดังกล่าวนี้สำนักงานใหญ่ยังไม่ได้ชดเชยยังไม่ได้ชดเชยนะครับนะยังไม่ได้ชดเชย เพราะฉะนั้นจะเครดิตเงินสดไม่ได้นะเราจะเครดิตเงินสดไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ชดเชย นะในลงบัญชีอย่างไรครับดูนะฮะก็คือเดบิตค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับตัวแทนก็คือเดบิตค่าใช้จ่ายในสำนักงานตัวแทนที่ไหนค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดตัวแทนที่ไหน นะแล้วเครดิตเนี่ยฮะเครดิตเงินทุนหมุนเวียนเห็นไหมเครดิตเงินทุนหมุนเวียน ไม่ใช่เครดิตเงินสดเพราะว่ายังไม่ได้จ่ายเงินสดใช้วิธีการลดบัญชีเงินทุนหมุนเวียนลงมาก่อนนะครับนะ แต่ตัวนี้ไม่ต้องการอยากรู้กำไรก็ระบุค่าใช้จ่ายลงไปเฉยๆไม่ต้องมีคำว่าตัวแทนเห็นไหมครับนะแต่ต้องเครดิตเงินทุนหมุนเวียนเหมือนกันนะต้องเครดิตเงินทุนหมุนเวียนเหมือนกันเพราะยังไม่ได้จ่าย นะคะเงินทุนหมุนเวียนนะตัวนี้ยังไม่ได้จ่ายนะ ครับตรงนี้ต้องการอยากรู้กำไรก็ระบุตัวแทนไปด้วยว่ายังยังไม่ได้จ่ายให้กับตัวแทนคนไหนต่อไปครับรายการที่ห้านะฮะรายการที่ห้า โจทย์บอกว่า สำนักงานใหญ่จ่ายค่าขนส่งนะให้ลูกค้าที่ขายผ่านตัวแทนนะครับสามร้อยบาท นะสำนักงานใหญ่จ่ายค่าขนส่งนะจ่ายค่าขนส่งนะให้กับลูกค้าโดยผ่านตัวแทน แสดงว่าสำนักงานใหญ่จ่ายแทนตัวจ่ายแทนตัวแทนนั่นเองนะฮะจ่ายให้กับตัวแทนนั่นเองเพราะฉะนั้น ถามว่าบันทึกบัญชีอย่างไรนะดูนะ นะครับบันทึกบัญชีอย่างไรสำนักงานใหญ่ถ้าต้องการอยากรู้กำไรก็ระบุค่าใช้จ่ายเป็นของตัวแทนลงไปด้วยนะเดบิตค่าขนส่งตัวแทนที่ไหนระบุไปเครดิตเงินสดแต่ถ้าไม่ต้องการอยากรู้กำไรก็แค่ แค่เดบิตค่าขนส่งออกนะฮะแล้วก็เครดิตเงินสดนะครับแค่นี้นะไม่ต้องมีคำว่าตัวแทนนะครับเพราะไม่ต้องการอยากรู้กำไรแต่ถ้าต้องการอยากรู้กำไรระบุลงไปด้วยนะว่าตัวแทนที่ไหนนะครับ ต่อมาครับรายการที่ ที่หกนะเขาบอกว่าสำนักงานใหญ่โอนโอนเงินสดเพื่อชดเชยเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยฮะเงินทุนหมุนเวียนที่จ่ายไปนะฮะหมื่นสี่เห็นไหมฮะเก้าพันกับห้าพันหมื่นสี่ตอนนี้เขาจะโอนให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสำนักงานใหญ่ก็จะบันทึกบัญชีอย่างไรดูนะฮะ เมื่อต้องการโอนนะค่าใช้จ่ายให้กับ ตัวแทนก็จะเดบิตเงินทุนหมุนเวียนนะเดบิตเงินทุนหมุนเวียนกลับเข้าไปใหม่ แล้วเครดิตเงินสดนะเนี่ยลงเหมือนกันนะทั้งสองอย่างเพราะว่าตอนที่ตอนที่จ่ายค่าใช้จ่ายไปนะบันทึกแล้วใช่ป่ะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ชดเชยเห็นไหมฮะจ่ายค่าใช้จ่ายไปบันทึกแล้วนะฮะค่าใช้จ่ายแต่ยังไม่ได้ชดเชยเงินนะคะ นะวันนี้นะวันนี้มาชดเชยให้แล้วนะครับวันนี้มาชดเชยให้แล้ว หมื่นสี่พัน นั้นสำนักงานใหญ่ก็จะเครดิตเงินสดโดยเดบิตเงินทุนหมุนเวียนกลับเข้าไปใหม่ นะครับเงินทุนหมุนเวียนก็จะกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเงินสดก็ถูกจ่ายแทนออกไปนะครับ ต่อมาครับนะ ค่า รายการที่ที่เจ็ดนะรายการที่เจ็ดนะสำนักงานใหญ่จ่ายค่านายหน้านะค่านายหน้าสำหรับขายสินค้านะครับของตัวแทนเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า นะของลูกหนี้ ที่สั่งซื้อนะนะครับของลูกหนี้ที่สั่งซื้อก็คือยอดขายนั่นเองนะของยอดขายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น สำนักงานใหญ่จะบันทึกบัญชีอย่างไรเมื่อจ่ายค่านายหน้า สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายนะก็มาดูนะครับเนี่ย ก็จะเดบิตค่านายหน้านะเป็นค่าใช้จ่ายแต่ให้ระบุว่าตัวแทนนะตัวแทนชื่ออะไร นะระบุลงไปด้วยนะว่าตัวแทนชื่ออะไรนะครับแล้วเครดิตเงินสด นะจ่ายค่าหน้าไปไม่ต้องการอยากรู้กำไรก็เดบิตค่าหน้าเครดิตเงินสดคือไม่ต้องบันทึกว่าเป็นของใครเพราะอย่างไรก็แล้วแต่ค่าหน้าเป็นของสำนักงานใหญ่อยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับนะฮะ ถ้าถ้านะครับสำนักงานใหญ่มีการขายออกไปแล้วต้องการอยากรู้ต้นอยากรู้กำไรของของตัวแทนเนี่ยนะอยากรู้กำไรของตัวแทนแน่นอนที่สุดครับนักเรียนถ้าขายแล้วไม่รู้ต้นทุนเนี่ยฮะเราก็ไม่สามารถหากำไรได้ตรงนี้นะฮะโจทย์จะให้มานะโจทย์จะระบุมาว่าในการขายไปเนี่ยฮะมีต้นทุนอยู่เท่าไหร่นะฮะในการขายไปนะมีต้นทุนอยู่เท่าไหร่โจทย์ต้องให้มานะครับนะฮะ เมื่อโจทย์ให้มาเสร็จเราก็เอา เอาตัวต้นทุนนั่นแหละมาบันทึกนะมาบันทึกนะครับโดยเดบิตต้นทุนขายผ่านตัวแทนเครดิตสินค้าส่งให้ตัวแทนตรงนี้นะต้องบันทึก นะเพราะเราต้องการอยากรู้กำไรแปลว่าเราต้องรู้ต้นทุน นะครับนะแต่ถ้าไม่ต้องการอยากรู้กำไรก็ไม่ต้องบันทึกนะไม่ต้องบันทึกเพราะว่า ต้นทุนเนี่ยเราไม่ทราบนะต้นทุนเราไม่ทราบเนื่องจากว่าเป็นต้นทุนรวมของสำนักงานใหญ่ทั้งหมดนะครับแต่ต้นทุนตัวนี้เราทราบว่าเป็นต้นทุนของตัวแทนคนนี้เท่าไหร่ นะต้นทุนของตัวแทนตัวนี้เท่าไหร่นะครับตัวนี้เราทราบเราก็สามารถบันทึกได้นะครับ ต่อมาหลังจากนั้นเราก็ทำการปิดบัญชีนะครับสำนักงานใหญ่ทำการปิดบัญชีนะครับ นะเพื่อหากำไรจากตัวแทนนะครับทำการปิดบัญชีวิธีการก็คือ นะปิดบัญชีเหมือนทั่วไปนั่นแหละครับนะรายได้เคยเปิดด้านเครดิตก็ปิดออกด้านเดบิตนะปิดออกด้านเดบิตนั้นขายเนี่ยตอนแรกอยู่ด้านเครดิตนะครับเพราะเป็นรายได้ นะเราก็เดบิตออกนะเป็นขายโดยผ่านตัวแทนที่ไหนนะครับระบุให้ชัดต้นทุนเห็นไหมต้นทุนเป็นค่าใช้จ่ายต้นทุนเป็นค่าใช้จ่ายอยู่หมวดห้านะครับต้องนำมาปิดบัญชีด้วยนะครับแต่เวลาปิดบัญชีเนี่ยนักเรียนครับจะต้องระบุให้ชัดนะว่าเป็นต้นทุนของตัวแทนคนไหน นะเป็นต้นทุนของตัวแทนชื่ออะไรนะระบุให้ชัดนะครับนะ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับจากตัวแทนทั้งหมดนะนำมาลงให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ค่าใช้จ่ายสำนักงานค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดค่าขนส่งออกค่านายหน้าทั้งหมดนี้เป็นค่าใช้จ่ายของตัวแทนทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็เอามาระบุแต่ที่สำคัญเนี่ยครับนักเรียนต้องระบุด้วยนะว่าค่าใช้จ่ายเหล่านี้เป็นของตัวแทนชื่ออะไร นะเป็นของตัวแทนชื่ออะไรนะฮะเพราะว่าเท่าที่มีประสบการณ์มาเนี่ยนะครับนักเรียนชอบลืมตรงนี้ฮะชอบลืมคำว่าค่าใช้จ่ายตัวแทนที่ไหนเนี่ยไม่ได้ใส่พอไม่ใส่มันก็เลยจะผิดนะครับนักเรียนนักเรียนอย่าลืมนะฮะนะครับพอหลังจากนั้นนักเรียนก็เอารายได้ที่เกิดขึ้นจากการขาย สองแสน นะลบค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะฮะได้เท่าไหร่ก็เป็นกำไรขาดทุนของตัวแทนนะครับตรงนี้เป็นกำไรขาดทุนของตัวแทนนะครับ แปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทพอได้กำไรเสร็จแล้วนะฮะอย่าลืมนะครับนักเรียนต้องโอนกำไรตัวนี้เข้าสำนักงานใหญ่ก็โดยเดบิตกำไรขาดทุนตัวแทนออกซะ นะแล้วเครดิตกำไรขาดทุนนะอย่างนี้นะครับ จึงถือว่าจบกระบวนการของการบันทึกบัญชีโดยผ่านตัวแทนที่ต้องการอยากรู้กำไรนั่นเองนะครับนะส่วนไม่ต้องการอยากรู้กำไรก็ไม่สามารถหาได้อยู่แล้วเพราะเราไม่รู้ต้นทุนถูกไหมฮะนะเราไม่รู้ต้นทุนเราไม่สามารถบอกได้ว่ากำไรเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะฮะแต่ถ้าของตัวแทนเรารู้อยู่แล้วว่าตัวแทนตัวแทนคนนี้มีต้นทุนเท่าไหร่นะเราก็รู้อยู่แล้วว่ามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ นะกำไรเท่าไหร่เราสามารถทราบได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างของการบันทึกบัญชี โดยผ่านตัวแทนของสำนักงานใหญ่ก็จะเป็นเช่นนี้นะครับนะลองลอง เข้าไปพิเข้าไปดูนะลองเข้าไปดูนะครับว่าจะมีความเข้าใจมากน้อยขนาดไหนนะแต่มีความ เข้าใจหรือไม่นะลองทำการบ้านดูนะนักเรียนก็จะรู้ทันทีนะครับว่าเป็นอย่างไรขณะที่ทำการบ้านนักเรียนก็พยายามเปิดนะเปิดดูนะว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับไม่เข้าใจอย่างไรก็แชทมาถามครูได้นะครับนะวันนี้นะคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ